สีแดงตรงนี้ถือว่าเป็นแฟนแฟนพันธุ์แท้นะครับของน้องไรอันนะครับ น้องไรอันก็พร้อมแล้วอยู่ด้านหลังณขนาดนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับยังครับ ที่จะได้พบ และสัมผัสกับ นักร้องหนุ่มผู้นี้นะครับซึ่ง เต็มไปด้วยความสามารถ มีความฝัน และฝ่าฟันอุปสรรคมาอย่างมากมาย ดีดีกรีของเขาผู้นี้นะครับไม่ธรรมดานะครับผมบอกก่อนนะครับ เป็นแชมป์สองร้อยสมัย ในรายการไมค์บทนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเขาผู้นี้นะครับจึงเข้ามาสู่ในบัลลังก์ใจ ของบรรดาแฟนคลับ แฟนเพลง อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ก็ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอนำสายตาทุกท่านนะครับ ได้พบ และสัมผัสกับ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง ขอเสียงตบมือดังๆนะครับให้กับ หนุ่มหล่อหน้าใส ไรอันกาดบัณฑิตครับ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ